ขยับไปที่คู่จิ้นสุดฮอตนะคะกับโอมภวัตแล้วก็นนนกรภัทร์ค่ะที่ได้ออกมาขอโทษพร้อมกับชี้แจงเรื่องที่ได้ทะเลาะกันต่อหน้าแฟนคลับค่ะ ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไม่น้อยนะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่คู่จิ้นสุดฮอตโอมภวัตและนนนกรภัทร์เหมือนกับว่ากำลังทะเลาะกันค่ะซึ่งเวลานั้นก็อยู่ท่ามกลางแฟนๆเป็นจำนวนมากนะคะก็ทำให้หลายคนเนี่ยอดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งคู่เนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นกันแน่ค่ะล่าสุดโอมแล้วก็นนนก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเกิดจากเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวที่ไม่ได้เคลียร์กันมาก่อนแต่ก็ได้ขอโทษแฟนคลับที่ทำให้ไม่สบายใจอย่างไรก็ตามพอได้เปิดใจคุยกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะคะปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็ได้เคลียร์กันจบเรียบร้อยดีแล้วไปฟังเสียงทั้งคู่กันค่ะ
ผมกับนนท์มีความไม่เข้าใจกันนิดหน่อยเป็นเรื่องบางเรื่องครับแต่ก็ ปกติเวลาเราเรามีปัญหากันเราก็จะเคลียร์กันแต่ด้วยด้วยแบบด้วยสถานการณ์ตรงนั้นมันมันมันไม่มีเวลาที่ทำให้เราเคลียร์กันเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เรา เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนั้นขึ้นครับผมหลังจากเหตุการณ์วันนั้นผมก็ได้มีเอ่อเขาเรียกว่า recap ตัวเองนั่งคุยกับตัวเองก่อนที่เราจะจะเคลียร์กันจริงๆนั่งทบทวนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราวะเราเราผิดพลาดตรงไหนเรา เราเหมือนเราได้เรียนรู้จนอ่ะเราก็ขอโทษเพื่อนแล้วเราก็ได้เปิดใจได้คุยกันว่าเฮ้ยวันนั้นมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันก็เหมือนทุกๆครั้งที่เรา แบบว่า เข้าเข้าใจผิดกัน
เราก็จะเรียกว่าอะไรเราเข้าใจเขาในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละแต่บางบางอย่างมันก็ต้องเขาก็ต้องมาบอกเราว่าเออเขาเขา เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราเราก็ได้แค่วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เป็นไปตามงานจริงๆหรอกเพราะบางทีเขาอาจจะรู้สึกอีกแบบนึงก็ได้
ก็เคลียร์ใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับก็เคลียร์ใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จริงๆเราเห็นทั้ง feedback ทุกอย่างเห็นทั้งคนที่ให้กำลังใจเห็นอ่ะพ่อแม่ผมว่าเฮ้ยโอมทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็รับฟังหมดนะแล้วเราก็มานั่ง แต่จะไม่มีใครมาตัดสินเราให้เราคิดเองมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราเราก็เข้าใจเหมือนเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากภาพตรงนั้น